เนื่องในสุภวาระขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2566 นี้ ผมนายอนุชา นาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในนามรัฐบาล ขอส่งความปรารถนาดีด้วยความรักและห่วงใยมายังพี่น้องชาวไทยทุกท่าน โดยขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล บารมีแห่งองค์พระสยามเทวาธิราช สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า และพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดดลบันดาลให้พี่น้องชาวไทยทุกท่าน ประสบความสุขในชีวิต ขอให้ยึดมั่นในคุณธรรม มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง ร่วมกันก้าวผ่านปีเก่าสู่ปีใหม่ ในปี 2566 ไปพร้อมกัน ท้ายนี้กระผมขอเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมกันรักษาศีล เจริญจิตภาวนา สวดมนต์ข้ามปีสู่ปีใหม่ 2566 เพื่อความเป็นสวัสดิมงคลแก่ท่านและครอบครัว และรวมใจถวายเป็นพระราชกุศล ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ในคืนวันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ถึงวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2566 ณ พุทธมณฑล ตำบลสารยา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม หรือวัดทุกวัดในราชอาณาจักร และวัดไทยในต่างประเทศครับ